สวัสดีทุกคน คลิปเก่ามาแล้วเล่าใหม่จ้า ไปขึ้นเรือยอชต์กันจ้า มาถึงแล้วที่ท่าเรือไม่รู้อะจำไม่ได้มานั่งรอกัน
ยังไม่ถึงเวลานะคะ
นี่นั่งรอกัน เหมือนแบบ feel นั่งอยู่บ้านเราอะ
ทุกคนก็จะ
มีตั๋วของตัวเองนะคะ แล้วก็จะไปหยอดลงไปในตรงนั้นนะ
เพื่อเป็นการเช็คจำนวนคนนะคะ แล้วก็จะเดินไปขึ้นเรือกันจ้า
ใดๆคือตอนนี้หูดับไปแล้วนะ ตื่นเต้น คือแบบ ไม่เคยเธอ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เนาะ นี่ป้าคุณป้าพรนะจ๊ะ คุณป้าของหลานๆจ้า นี่ป้าป๊าก็เดินไป ก็คือไล่ไม่หมดนะทริปนี้ก็คือเยอะมากของพี่สาวนะคะ
จะเป็นเพื่อนๆ
มาจากต่างประเทศกันเนาะ ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนขึ้นเรือนะจ๊ะใดๆ นี่ข้างล่างก็จะมีห้องนอน
พนักงานก็จะบอกว่า อน
อย่าทำเลอะเทอะนะ อย่าทำไวน์หกนะ อะไรเงี้ยจะโดนปรับ อาหารการกินใดๆ คือเยอะมากอ่ะแล้ว bye bye จะไปละ คือทุกคน เขาม่วนจอยกันหมด
บายบายฝั่งละ
คือฉันกลัวจ้ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงข่าวที่คุณแตงโมเขาตกเรือ คือช่วงนี้ฉันจะเป็นช่วงที่มือชา แล้วฉันไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ดื่มอะไรเลย ไม่กินน้ำไม่กินข้าว
จำเหตุการณ์ได้เลยคนอื่นเขากินอาหาร ดื่มเหล้าดื่มไวน์กันสนุก คือจัดเต็มอ่ะแต่ฉันก็จัดเต็มเหมือนกัน นั่งดูค่ะ กินไม่เป็นนะเนี่ยทุกคนถ่ายวิดีโอเฉย
อ่ะ
ใดๆคนกินเป็นมาดูต่อนะ
นี่
พุทโธธัมโมสังโฆปลอดภัยแคล้วคลาดทั้งคัน ทั้งเรือนะ ขึ้นไปขาสั่นนะ พยายามจะอยู่ใกล้
แต่บรรยากาศมันเหมือนอยู่ในความฝันเลยนะทุกคน
ทุกคนไว้กลัว
น้ำทะเลเนาะมันก็ไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสมานั่งเรือแบบนี้ใดๆก็ขอบคุณพี่กุ้งพี่ก้อยเด้อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ทุกคนก็คือมี
นู่นสามีฉันรอยยิ้มเต็มใบหน้าไปหมดเลยนะคะเดอะแก๊งของพี่สาวก็คือ แต่งตัวจัดเต็มโพสท่าจัดเต็มได้คนละ100 ล้านรูปค่ะ
ส่วนดิฉันก็
นั่งยิ้มอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้เมาอะไรเลยค่ะ กลัวจ้ะกลัวตกเนาะบรรยากาศ เหมือนสวงสวรรค์ สวยไม่ไหวนะสู้ๆบอกตัวเองนะไม่ได้บอกใครจัดเต็มเนาะ
ใดๆมาดามเขาก็แต่งตัว
เปิดหลังลมพัดโกรกเข้าไป bye bye กล้องหน่อยทุกคนก็ต้องการให้ลูกหลานได้เปิดโลกนะ
คือพี่สาว
ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำก็ขอขอบคุณนะคะโนนพี่สาวฉันค่ะ ใส่บิกินี่เหลืองพายเรือไปแล้วค่ะสำหรับทริปนี้10เต็ม 10จ้า
สนุกมีความสุข
แล้วก็กลัวเต็ม100เหมือนกันค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอบหน้าหวังว่าจะดีขึ้นอีกนะ bye bye นะเจ้าทะเลแล้วเจอกันใหม่ bye bye ทุกคนค่ะสำหรับทริปนี้ Goodbye.